นี่ชิกกี้ตอนนี้กี่โมงแล้วเหรอ
ตอนที่เราอัดคลิปเนี่ยเหรอน่าจะสักประมาณ9โมงมั้งเอ็นเจ
9 โมงเหรอ9 โมงนี่9 นาฬิกาใช่ไหมอ่ะ
9โมง9นาฬิกามาทำไมเหรอ
ก็เพราะว่าแล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ ให้รู้ว่ามีความรักมาจากคนข้างๆกาย
เอ้ยโอ้โหโอ้โหเพลงฮิตติดหู TikTok
ใช่แล้วเพลง9 นาฬิกาของวงบัสพี่ไทยหล่อจังเลยค่ะ
ว่าแต่มันเกี่ยวอะไรกับคลิปที่เราจะอัดเนี่ยเอ็นเจ
อ๋อไม่มีอะไรอ่ะก็แบบว่าพอพูดถึงแบบว่าบ้านมันก็ต้องมีนาฬิกาเอ๊ะฉัน spoil หรือเปล่าเนี่ย
ในวันนี้นะครับเราจะมาเอาชีวิตรอดในบ้านกัน
ใช่แล้วบอกเลยว่าที่ผ่านมานี่ยังไม่เคยเอาชีวิตรอดในบ้านกันเลยนะเนี่ย
ในบ้านนั้นมีสถานที่ที่แคบมากๆเลยพื้นที่แบบแคบสุดๆ
ใช่แล้วอยากรู้จังเลยว่าจะเอาชีวิตรอดไหมจะรอดจริงๆหรือเปล่า
นั่นสิถ้าอยากรู้แล้วแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
ใช่แล้วแล้วก็อย่าลืมแวะไปซื้อพวงกุญแจ NJ Chicky ด้วยนะมีขายแล้วที่ลิงก์ Shopee แถมเวอร์ชันใหม่กำลังจะมาเร็วๆนี้ด้วยแหละโอ๊ย
อย่า spoil อย่า spoil อย่า spoil ไม่ขาไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ก็ไป เอ้ยยังไม่ขาย
เอาแหละเอาเป็นว่าไปลุยกันเลยดีกว่าครับทุกคน let's go bro
Let's go
เข้าเกมมาแล้วก่อนอื่นก็ขยายแคมป์หาบ้านก่อนเลย NJ
อ๋อแน่นอนเป็นหน้าที่ของนายกันแล้วกันนะชิกกรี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 กี้กี้กี้
โอ้โห อะไรขนาดนั้น
<laughs> อ้าวชิกกี้ก็ชื่อของนายไงนี่ฉันอุตส่าห์ให้เกียรติแบบว่าเรียกชื่อของนายแบบเต็มยศเลยนะเนี่ยนายก็บอกน้องๆไปสิว่าชื่อเต็มๆของนายอ่ะมันพูดว่ายังไงอ่ะ
จริงๆแล้วชื่อจริงๆของฉันน่ะไม่ใช่แค่ชิกกี้ธรรมดา มันชื่อชิกกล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 ิงจิงกลิงตะลิงตะลิงตะลิง
ชิกกี้มันคุ้นๆจังหวะคุ้นๆอีกนิดนึงก็เหมือนแบบว่าอยากกินเครื่องเทศแล้วชิกกี้อินเดียมาเลยเชียว
อินเดีย ทำไมสำเนียงเพลงเป็นอินเดียซะงั้นไม่เข้าใจ
ก็นั่นน่ะสิ
จิงกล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 ิงจิงกลิงกลิง
กลิงกลิงกระชิงกลิงกลิงโอ้ยชิกกี้นั่นเล่นอะไรของนายเนี่ยเอาความจริงเดี๋ยวฉันบอกให้ก็ได้ว่าจริงๆชื่อชิกกี้ชื่อจริงๆอ่ะชื่อว่าอะไร
ชื่อฉันน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
ชื่ออะไรอ่ะเอ็นเจ
น้องๆชื่อจริงๆของพี่ชิกกี้ก็คือชิกกี้เล่นขี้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 
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่แล้วเอ็นเจมั่วแล้วโอ้โห
อ๋อไม่ใช่เหรอเธอ
เสียชื่อหมดแบบนี้
เอ้ยฉันว่าฉันก็เรียกอย่างนี้มาตลอดนะชิกกี้เล่นขี้
เฮ้ยโอ้โหชิกกี้เล่นขี้เลยนะ
ใช่แล้ว
จบกันฉันหมดละหมดสภาพ
หมดแล้วสินายอ่ะไม่มีความเท่เหลือแล้วเพราะว่าคนที่เท่มีคนเดียวเท่านั้นก็คือฉันที่เท่ระเบิดยังไงล่ะ
เอ้าเฮ้ยโอ้โหขโมยความเท่อยู่คนเดียว
อันแน่นอนเพราะว่าความเท่มันเกิดความ เอาล่ะชิกกี้หน้าที่ของนายมีเท่านั้นเลยเฮ้ยชิกกี้ฉันว่ามันเห็นดอกกุหลาบด้วยอ่ะ
วะมีดอกกุหลาบด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโตมาเป็นดอกกุหลาบไหมแต่มันหน้ากล่องมันเป็นดอกกุหลาบอ่ะ
อุ้ยโอ้โหมีดอกกุหลาบอันนี้อาจจะเป็นดอกไม้ใหม่ในอัปเดตนี้ก็ได้นะ
มาดีที่นี่ทำไม เสียงแบบว่าเรามันเหมือนติดบั๊กกันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เสียงไม่ได้ติดบักฉันติดอ่าง
อ๋อจริงสิชิกกี้นายได้ดูแบบว่าบอร์ดตรงนั้นหรือเปล่าก่อนที่เราจะเข้าเกมมา
โอ้บอร์ดอัปเดตว่ามีอะไรอะเหรอ
เออใจแล้ว
ฉันดูแล้วเมื่อกี้นี้คือบอกเลยว่า peak มากอัปเดตหน้าต้อง peak มากๆแน่ๆครับน้องๆทุกคน
ใช่แล้วเพราะอัปเดตหน้านั่นมี
มีเดี๋ยวก่อนอื่นเลยทำไมเสียงเธอเหน่อจัง
นั่นมีอ๋อก็มีบ้างบางทีอะนะ
เสียงเหินเลยเสียงเหิน
เสียงเหินเลยเมื่อกี้
จะบอกว่าอัปเดตหน้านะครับทุกคนดูท่าทางแล้วน่าจะเป็นอัปเดตที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าเหมือนจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับถ้ำนะครับซึ่งไม่ใช่ถ้ำค้างคาวหรืออะไรแต่เป็น
ถ้ำมอง
ถ้ำมองอะไรของเธออะไรเอเจจบเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ถ้ำมองมันคือถ้ำถ่าน
ถ้ำถ่านถ้ำในถ้ำถ่าน
ถ้ำถ่านเขาเรียกว่าถ้ำเหมืองเอ็นเจ
ถ้ำเหมืองใช่แล้วถ้ำเหมือง
ถ้ำเหมืองที่แบบว่าปกติแล้วมันมีป้ายเขียนว่า keep out หรือว่าแบบว่าห้ามเข้าอะไรอย่างนั้นน่ะ
ใช่แล้วล่ะเหมือนเขาจะอัปเดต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  เฮ้ยชิกกี้จะติดบั๊กช่วยด้วย
ใจเย็นใจเย็นโอ้โหรู้ว่าตื่นเต้นแต่ว่าโอ้โหมันน่าตื่นเต้นจริงๆมันเหมือนว่าอาจจะเป็น story ต่อก็ได้เกี่ยวกับเจ้ากวางอ่ะ
ใช่แล้วบอกเลยว่าโหยเราเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันเหมือน <laughs> ที่นี่จะช่วยฉันด้วย
มาเหมือนเลยนะเมื่อกี้ เอ็นเจอย่าเพิ่งตื่นเต้นใจเย็นๆค่อยๆบอกน้องๆ
ใช่แล้วเหมือนว่ามันจะมีทางที่แบบว่าเป็นรางรถเล็กๆเลื่อนๆเข้าไปได้อ่ะ
ใช่แล้วโดยปกติแล้วมันน่าจะเป็นทางรถไฟเก่าที่เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรสักอย่างเขาก็เลยเขียนป้าย
ใช่
keep out ไว้
แต่ตอนนี้เขาเอาออกแล้วนะไม่ใช่อัปเดตหน้าเขาจะเอาออกแล้ว
เหมือนเราจะเข้าไปข้างในได้โอ้ my god
โอ้โหเรานี่มันโหดจริงๆ
น้องๆบางคนอาจจะยังนึกไม่ออกว่ามันคือถ้ำไหน เอ็นเจ เดี๋ยวช่วยหาหน่อยสิ
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะพาน้องๆไปดูว่าถ้ำไหนกันที่จะมาในอัปเดตหน้าบอกเลยว่าน่าตื่นเต้นสุดๆไปเลย
ในระหว่างนี้เธอจะต้องตามหาบ้านที่เราจะไปเอาชีวิตรอดด้วยนะเข้าใจไหม
Yes sir ทำตามนั้นเลยครับกัปตันทำไมฉันไม่เจอถ่านเลยอ่ะอู้ฉันเจอเนี่ยพี่กี้ฉันเจอบ้านแล้วด้วย
โอ้บ้านอยู่ตรงเธอเหรอ
ใช่แล้ว
ไหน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 
น้อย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  เหมือนตัวเพนกวินเลยอ่ะ
โอ้เจอบ้านจริงด้วยอย่างจ้าบเลยเอ็นเจ
โอ้ แน่นอนโอ้ยฉันโดนหมากัดช่วยด้วย
นี่พระเอกมาแล้ว
เอาเฮ้ยตีทำไมอ่ะอดกินเนื้อเลย
เอาเฮ้ยอุตส่าห์มาช่วย
รุ่นพระเอกมักมาที่หลังเสมอเหมือนตำรวจนั่นแหละ
มาตอนจบ
ใช่แล้วเหมือนมาเก็บงานนิดๆหน่อยๆโอ้ยชิกกี้ฉันได้ถุงอันนี้นะได้ยัง
ถุงไหน
ถุงระดับ 15อันนี้
เฮ้ยยังไม่ได้เลยขอ น้อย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 
ไม่เน่เน่เน่
อย่า
บ้านนี้เป็นไงครับกัปตัน
บ้านนี้ก็โอเคนะอยู่ใกล้ๆธนาคารด้วย
สามารถปล้นธนาคารได้ทุกเมื่อที่ต้องการ
ใช่แหละปล้นอะไร
<laughs>
เพื่อจะปล้นธนาคารไม่ดีนะ
เอาหมายถึงสามารถหาเงินได้ตามที่ต้องการ
อู้อาหารพื้นบ้านเต็มเลย
อุ้ยเงินเพียบเลยฮะโอ้ยฉันได้แบนเดตมาอันหนึ่งด้วยอ่ะสงสัยจะมีคนเจ็บแถวนี้
น่าจะเป็นเธอเองนะเอ็นเจ
น่าจะเป็นนายนั่นแหละชิกกี้เพราะว่าชิกกี้ชอบเล่นขี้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 
เฮ้ยโอ้หยุดเลยชื่อนี้ไม่ใช่ชื่อฉัน
โอ้ยชิกกี้นายเปิดแคมป์ถึงไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงกำลังจะเปิดขั้นต่อไปเพราะว่าเราจะต้องตามหาสิ่งที่เรียกว่าเหมืองก่อนที่เราจะไปเอาชีวิตรอดในบ้านเนี่ยเดี๋ยวขอไปหาเหมืองให้น้องๆก่อน
อ๋อใช่แล้ว เราต้องไปดูให้กระจ่างสว่างตาก่อนว่าใช่ที่เราคิดกันหรือเปล่า
ใช่แล้วก่อนอัปเดตเราอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง
นายครับพี่แผนที่หรือยัง
ยังไม่ได้คราฟเลย
กระจอกจริงๆเลยชิกกี้งั้นเดี๋ยวฉันจะคราฟแผนที่ให้
ว่าแต่ขากระต่ายมันหายากจังเลยเอ็นเจ
เอ้าฉันเอาไปแลกมาเล่นแล้วอ่ะ
แลกมาเล่นหมายความว่าไง
พอดีว่าฉันได้กระเป๋าแล้วฉันไม่มีอะไรทำฉันก็เอาขากระต่ายไปแลกมา
ฉันก็ได้กระเป๋าแล้วแต่ฉันอยากเอาหนังหมาป่าไปแลกไงอย่าบอกนะว่าเธอเก็บหนังหมาป่าฉันเฮ้ยไอเจหนังหมาป่าฉันอุตส่าห์หามา
อ้าวเธอฉันนึกว่าแบบว่านายแจกฟรีนะวางไว้กับพื้นน่ะ
ให้ตายเถอะโอเคไม่หาก็ได้
นายดวงไม่ดีสุดๆไปเลยนะเนี่ยเอาล่ะฉันออกไปหานี่เพิ่มดีกว่า
เชื้อเพลิง
ใช่แล้วอุ้ยนั่นนายเข้าไปเขตนางฟ้าแล้วระวังนะนางฟ้าจะสวบเอานายรู้หรือเปล่าตำนานนางฟ้ากินคนนะเป็นยังไง
เฮ้ยโอ้โหนางฟ้ากินคนเลยเหรอ
ใช่แล้วฉันเคยได้ยินมาบอกว่านางฟ้ากินคนมีอยู่จริงด้วยนะ
โอ้ my god แล้วทำไมนางฟ้ากินคนแล้วถึงยังเป็นนางฟ้าอยู่ล่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
นางฟ้าปกติต้องใจดีสิถ้านางฟ้ากินคนนั้นน่าจะเป็นแม่มดแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยแม่มดใจดีก็มีนะไม่รู้จักแม่มดกิกิหรอกิกิอะนะแม่มดน้อยน่ารักอะ
แม่ม้อยแม่ม้อยแม่ม้อย
แม่ม้อยคือแม่ใครบอกด้วยชื่อแม่ใครเนี่ย
แม่มดแม่มด <laughs> ไม่ใช่แม่ม้อยแม่มดน้อยโดราเอมีไงรู้จักปะ
อ๋อโดราเอมอนหรือเปล่าหรือยังไง
<laughs> แม่มดน้อยโดราเอมีไม่เคยดูหรอเอ็นเจ
โอ้ยไม่รู้จักเลยแม่มดน้อยโดราเอมีอ่ะ
โอ้สงสัยจะเก่าแก่ไปมีแต่รุ่นแก่ๆเท่านั้นนะที่รู้จัก
สวัสดีครับลุง
เฮ้ยโอ้โหอย่าเรียกฉันว่าลุงขอร้องแหละ
ไม่ได้แก่ขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่ได้แก่ขนาดนั้นเป็นแบบว่าวัยรุ่นปลายๆอะไรอย่างงี้
โอ้โหไม่อยากพูดเลย
เธอเลิกบูลลี่ฉันว่าแก่ได้แล้วเอ็นเจ
<laughs> วัยรุ่นปลายๆนี่ปลายแค่ไหนเนี่ยชิกกี้
ปลายแบบว่าบั้นปลายชีวิต
บั้นปลายชีวิตโอ้ยฉันโดนหมา10 กว่าตัวลุมอยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ฉันเชื่อมั่นว่าเธอผ่านไปได้
ผ่านไปได้แล้วฉันสามารถจัดการหมา10 กว่าตัวได้ในรวดเดียว
อุ้ยโอ้โหฉันเจอถ้ำฉันก็นึกว่าเป็นถ้ำที่ฉันตามหาไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เป็นถ้ำค้างคาวนะฉันไม่อยากเจอถ้ำค้างคาวแล้ว
เอ้ยลองดูอาจจะเจอแบบว่าของดีในถ้ำค้างคาวทำไมฉันไม่ค่อยเจอพวกเชื้อเพลิงเลยอ่ะอ้าวพูดปุ๊บเจอปั๊บเลย
โอ้ยฉันโดนกวางไล่
กวางไล่นายอยู่หมายความว่าฉันยังปลอดภัยก็โชคดีนะชิกกี้ราตรีสวัสดิ์
เดี๋ยวฉันไม่ได้จะนอน
อ้าว
อะไรอะเอ็นเจ
ตายแน่
เฮ้ยเอาเฮ้ยไหนบอกปลอดภัยแล้วทำไมตายล่ะ
ฉันสะดุดเข้าไปในกับดักอะแล้วก็โดนหมา4 ตัวลุมอยู่นะสิ หลักฐานคาตาเลย4 ตัวเลยเนี่ย
กระจอกชะมัดเลยเอ็นเจ
เฮ้ยยอมรับก็ได้ว่ากระจอกโถยสะดุดกับดักนี่นา
เอาแหละเอ็นเจฉันกำลังไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละรอแป๊บ
มาช่วยฉันที นั่นหมาตกกับดักไปแล้ว1 ตัวจะเพื่อจริงๆเลย
ไม่ต้องห่วงพระเอกมาแล้วยิงเลยนี่
ชิกกี้ระวังมีหมาเยอะมากเลยน่าตกกับดักไปอีกแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ยชิวๆหน่อยเอ็นเจไม่ต้อง โอ้ยโอ้ย
เกือบได้ไปนอนในโรงเหมือนฉันแล้วไหมล่ะ
สเต็ปเทพพี่ไม่ต้องห่วงไอ้น้อง เอาละลุกขึ้นมา นี่สุดจ้าบสุดเจ๋ง
นี่เห็นหรือเปล่าฉันเก็บอะไรมา
เก็บอะไรมาเหรอ
นี่ไงเชื้อเพลิงมหาศาล
โอเคเฮ้ยเอ้ยจะปะจะ
เฮ้ยจะปุ๊บอะไรของนายนายจะแย่งฉันเหรอ
เฮ้ยโอ้โหเธอเก็บปืนไปแล้วเหรอ
เก็บมาแล้ว เก็บมาแล้วสิชิกกี้นะมองไม่เห็นว่าฉันเก็บเหรอ
โหจังหวะเก็บพร้อมกันมันน่าจะบั๊กอะเอ็นเจฉันเห็นปืนอยู่ที่พื้นแต่ฉันไม่สามารถเก็บได้แล้วมัน
เอาซะงั้นอดเลยเสียใจด้วยนะ
บั๊กไปแล้วอะ โอ้ยอดไม่พอแถมมีแบบว่าเงาทิ้งไว้ให้ด้วย
เงาที่ <laughs> เอาฉันนึกว่านายมีปืนแล้วเห็นได้ยินเสียงปืนอ่ะ
เก็บไม่ได้โอ้ my god เป็นปืนเล็กน่ะสิ
อ๋ออย่างนี้นี่เองโถโถโอเสียใจด้วยนะชิกกี้ฉันเสียใจด้วยนะ
ฟังดูไม่ค่อยเสียใจเท่าไหร่นะเอ็นเจ
โอ้ยช่วยด้วยหมามาอีกแล้ว
ไม่เอาไม่ช่วยหรอก
ช่วยฉันที
โถเอ้ยสุดท้ายต้องให้ฉันช่วยเหรอเนี่ย
ใช่นะสิ
เอาล่ะฉันจะไปช่วยต้นไม้ก่อนนะ
เราจะไปช่วยต้นไม้ใช่ไหม
ให้แล้วแหละ
เป็นคนดีจังเลยนะระวังนางฟ้าจับกิน
ยังไม่จบการนางฟ้าจับเด็กกินอีก
<laughs> ยังไม่จบกับนางฟ้าจับเด็กกินเฮ้ยมีร่องรอยการเปิดตู้คลังอาวุธแต่ไม่ได้ปืนไปอย่างนั้นหรอ
ได้ปืนเล็กไงอันนี้แหละที่ฉันใช้อยู่
ไม่น่าสงสารแล้ว
ฟังดูไม่ค่อยสงสารเท่าไหร่นะเหมือนเยาะเย้ย
ไม่ใช่ฉันต้องหาได้กินแล้วล่ะสงสัยอยู่กับอาชีพที่ใช้ป้อมนานเกินไปฉันไม่เล่นไม่ถนัดเลยอะ
โอ้โหเราเจอถ้ำค้างคาวเยอะเหลือเกินไม่ได้อยากจะเจอถ้ำค้างคาวอยากจะเจอถ้ำที่แบบว่า
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงท้องฉันร้องเอง
<laughs> จะได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบอะไรก็ไม่รู้แถวนี้เหมือนมีคนกำลังเคี้ยวอะไร
อ๋อเสียงฉันกำลังแบบขยายรากอยู่นะ
อ๋อโอเคเสียงกรอบมากเลยชิกกี้อุ๊ยอยากกิน snack เลยอ่ะ
อยากกิน snack อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อุ้ยฉันลากไปผิดฝั่งอะเอ็นเจ
โอ้ยชิกกี้ฉันว่าฉันเจอดอกไม้แปลกๆด้วยอ่ะมันคือดอกกุหลาบจริงๆด้วยมั้งเนี่ย
โอ้ที่เธอปลูกเหรอ
ไม่แน่ใจแต่มันอยู่ตรงกับดักเลยอ่ะมันหลอกให้ฉันเดินเหยียบกับดักหรือเปล่า
โอ้เหมือนจะเป็นดอกไม้ใหม่จริงๆนะฉันเห็นน้องๆพิมพ์เกี่ยวกับดอกกุหลาบอยู่ฉันจำไม่ได้ว่ามันคืออะไร
แสดงว่าจริงด้วยแฮะฉันเจอดอกกุหลาบล่ะ
ว่าแต่มันเอาไว้ทำอะไรนะสรุป
ไม่รู้เหมือนกันนะฉันไม่เห็นว่ามันจะหยิบได้เลยอ่ะ
อ๋อฉันเข้าใจแล้วเอ็นเจ ดอกกุหลาบมีไว้เพื่อมาไปเกิดตรงกับดักยังไงล่ะ
อ๋อทีนี้เราก็จะไม่โดนกับดักใช่ไหม
ใช่แล้วเราจะเห็นชัดเจนว่ากับดักอยู่ตรงไหนเอ็นเจว่าแต่เธออยู่ไหนฉัน
แต่ฉันเพิ่งตายเพราะกับดัก
เอ็นเจฉันหิวข้าวเอ็นเจ
เฮ้ย กินเนื้อดิบไปก่อนชิกกี้
ไม่มี
oh no
เอาดาว
oh no ฉันจะอยู่แคมป์ฉันอยู่แคมป์ชิกกี้อ๋อ
เออ
เดี๋ยวไปชุบนะชิกกี้นะนี่ซื่อบื้อจังเลย
มัวแต่ปลูกต้นไม้ให้ตายเถอะ
มัวแต่ปลูกต้นไม้ลุกขึ้นมาชิกกี้นักเล่นขี้ในตำนาน
เดี๋ยว <laughs> ฉันไม่อยากได้ฉายาที่เธอตั้งเลยสักอันเดียวเอ็นเจ
โอ้ยโถงั้นเปลี่ยนก็ได้มาเปลี่ยนก็ได้ชิกกี้ขี้คาตุ
ไอ้อะไรนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันโหย
อ๋อโทษทีฉันไม่ได้แล้วอ่ะโถยพูดอะไรไปนะก็ไม่เอาหมดเลยอ่ะ
เอ็นเจนี่เธอควรจะมีฉายาใหม่นะอะไรอะไรก็พูดเกี่ยวกับขี้อ่ะ
งั้นฉายาของฉันคืออะไร
เอ็นเจนักเล่นขี้
เจ๋งแจ๋วเวลาจะชอบมากเลยอ้าว
เดี๋ยว ไม่ดีไม่ดีเอ็นเจ
ไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่คำชมเลยอันเนี้ย
เอาไหนยังไหนฉายาชิกกี้นักเล่นขี้งั้นพวกเราก็เป็นนักเล่นขี้คู่
ไม่เอาเอ็นเจโอ้โห ขอโทษน้องๆที่กินข้าวอยู่ด้วยนะครับ
ขี
เอ้ย้
น้องๆบางคนวันนั้นฉันนั่งกินข้าวอยู่อ่านคอมเมนต์ไปฉันขำมากเลยอะน้องบอกพี่อย่าพูดถึงขี้ได้ไหมฮะผมกินข้าวอยู่โอ้ยฉันขำกากตอนแรกฉันกะจะอัดคลิปเสียงส่งไปว่าขี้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 อย่างนี้เลยอะ
โอ้โห โหดมากโหดจริงโหดเกินไปนิดนึงเอ็นเจ
เนี่ยวันก่อนครับ
ครับ
รู้ไหมว่าพวกเราอ่ะมีแบบว่าแฟนคลับที่แบบว่าเป็นรุ่นลุงด้วยนะ
โอ้รุ่นลุงเลยเหรอครับ
วันก่อนฉันเห็นคอมเมนต์อยู่บอกว่าผมเป็นแฟนคลับรุ่นลุงครับหลานชวนดูโอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะถ้าคุณลุงแบบว่าดูคลิปหนูอยู่คุบดูคุบดู <laughs> ตื่นเต้นถ้าคุณลุงดูคลิปนี้อยู่บอกแล้วพวกเราดีใจมากเลยนะครับขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งดูเป็นเพื่อนน้องๆไหนบอกไม่ติดกับดักไงฉันติดกับดักอยู่เนี่ย
โอ้โห คือนู้เลยนะ เอาเฮ้ยโอ้โหมันมีดอกกุหลาบเตือนอยู่นะเอ็นเจเธอไม่ดูดอกกุหลาบเลย
อ๋อมันแค่เตือนเหรอหนูว่าจะแบบว่าแปะไปปุ๊บแล้วฉันก็จะไม่โดนกับดักอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาล่ะเอ็นเจนี่ฉันเปิดกล่องศิลาได้แล้วนะ
วาย เฮ้ยจริงอ่ะ
ได้แล้วกล่องต้นไม้ใหญ่
ได้อะไรอ่ะ
ได้ศิลาอาถรรพ์
แค่นั้นเหรอไม่มีอะไรคู่มาเลยเหรอ
มีเป็นสร้อยแดงอันเดียวเองไม่มีอะไรดีเลยอะ
โอ้ยจอกวายจอก
เธอลองไปเปิดซิฉันอยากจะรู้เลยเธอได้อะไร
<laughs> จิกกี้นี่นายกำลัง
ฉัน รอล้อเลยรอบูลลี่เลย
เนี่ยทำไมชอบบลูเบอรี่ฉันน่ะนายหยุดบลูเบอรี่ฉันเดี๋ยวนี้
บูลลี่บูลลี่ไม่ใช่บูเบอรี่
บลูเบอรี่โหยลุงโหยแก่อ่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้คำว่าบูลลี่กันแล้วเขาใช้คำว่าบลูเบอรี่
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วลุงครับอัปเดต patch หน่อยนะครับลุง
โอ้เดี๋ยวนี้วัยรุ่นสมัยนี้ไม่เรียกบูลลี่แล้วแต่เรียกว่าบูเบอรี่เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อเน้นแบบว่าแต่งเปลี่ยนคำให้พูดฟังดูน่ารักและ soft ขึ้น
ครับคุณลุงว่าแต่ชิกกี้นายอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปลองเปิดดูบ้างว่ามันคืออะไร
ฉันกำลัง craft อุปกรณ์เพื่อไปเอาชีวิตรอดในบ้านที่เราจะเอาชีวิตรอดคืนนี้ยังไงล่ะ
โอเคอุ้ยคนนี้เหมือนจะโดนบุกแล้วนะเนี่ย
โอ้คืนนี้คงต้องปล่อยผ่านไปก่อนคงต้องเอาชีวิตรอดคืนพรุ่งนี้
ทำไมฉันเห็นถ่านอยู่กับพื้นแต่เก็บไม่ได้
อาจจะเป็นฐานล่องหนเอ็นเจ
ถ่านล่องหนแปลกๆ
นี่ฉันจะ craft แปลงผักขั้นอัปเกรดไปด้วย
ไหนฉันมาเปิดแล้วไหนดูซิว่าฉันจะได้อะไร ฉันได้ถุง20โอ้
อุ้ยโอ้โห
ยถุง20ว่ะถุง20ว่ะ
เป็นถุงสุกหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ถุงสุกนะถุงสุกไม่ต้องบอกว่าถุง25สิ
โอ้ถุงใหญ่ให้ตายเถอะดันดวงดีกว่าฉันซะได้
แต่แน่นอนอยู่แล้วอ่ะใครจะไปดวงแย่มันได้ล่ะเพราะว่านายชอบเล่นขี้มันก็เลยเป็นอย่างนี้
ไม่เกี่ยวกับขี้เลยเอ็นเจ
โอ้ยเริ่มหิวแล้วแฮะเอาแวะกินหมาที่มีลูกอะไรติดอยู่บนหัวลูกสนติดอยู่บนหัวสักหน่อย
หมาขึ้นลายเอ็นเจตัวนั้นนะ
หมาขึ้นลาเก่ามากหมาเก่ามาก <laughs> มีทั้งตะไคร่ขึ้นทั้งลาขึ้นด้วยอันนี้ฉันเอาเชื้อเพลิงมาเติม
เยี่ยมเลยโอ้โห
เต็มเลย
โอเคแคมป์เต็มแบบนี้แล้วแล้วฉันก็มีฟาร์มแปลงผัก3อันเรียบร้อยเป็นแปลงใหญ่ด้วยนะเนี่ย
แคมป์เต็มทำไมเราถึงยังหาไม่เจอ
หาอะไรเอ็นเจ
ทำไง
โอ้ใช่โอ้โหฉันลืมไปเลยเหรอกำลังหาถ้ำให้น้องๆดูนี่นะ
ชิกกี้ โอ้โหผิดหวังอ่ะความจำสั้นนะเนี่ยเราอ่ะนายต้องกินอะไรรู้ไหม
กินอะไรอ่ะ
กิโซเมล่ากิโซเมล่า
โอเมก้าไม่ใช่โซเมล่า เดี๋ยวโซเมล่าคืออะไรแปลก
กินน้ำมันโซเบล่านะอร่อยเลย
ๆเอ็นเจย่างเนื้อให้ฉันกินหน่อยสิ
ฉันเดินมาไกลมากเลยนะต้องตามฉันมาแล้วล่ะ
ฉันอยู่ข้างหลังเธอฉันตามมาพร้อมกับหมาหนึ่งตัว
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
เนื้อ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 ยำยำยำเอาแหละไหนแล้วบ้านที่เธอเจอเมื่อกี้นี้นี่ไง
นี่ตรงนี้ก็ได้
นี่แหละหลังนี้เลย
ฉันว่ามันจะต้องอยู่แถวนี้แน่เลยอ่ะ
น้ำมันโซเมล่าเหรอ
น้ำมัน <laughs> โอ้ยชิคกี้เดบูลลี่อีกแล้วว่าเห็นไหมอ่ะ
เอาแหละระหว่างที่เธอกำลังตามหาน้ำมันโซเมล่าฉันขอทำการปลูกแปลงผักก่อนแล้วกันนะ
ไม่ใช่ฉันตามหาทำให้น้องๆต่างหากเรา
ฉันปลูกไว้หน้าบ้านได้ไหมเอ็นเจ
ปลูกไว้เลยชิคกี้เพราะว่าเราจะได้ออกมากินหน้าบ้านกัน
เยี่ยมเลยน้ำมันโซเมล่า
<laughs> หยุดเดี๋ยวนี้นะชิคกี้พูดจาอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย
ปลูกเข้าไปโหแปลงผักเนี่ยมันใหญ่ได้ใจจริงๆเลยชอบมากเลยปลูกทีมีกินยันปีหน้า
มันไม่มีถ้ำอยู่แล้วมั้งเนี่ยชิคกี้ฉันว่าเดินมาขนาดนี้ยังไม่เจอถ้ำหรออ๋อแต่ว่าฉันยังไม่ไปทางนั้นนี่นะ
ทำไมวันนี้พอเราจะหาถ้ำมันไม่เจอถ้ำเลยฉันไม่เข้าใจเลย
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
โดยปกติแล้วมันจะอยู่โซนแบบใกล้ๆบ้านอยู่นะเอ็นเจ
ใช่ไหมมันไม่น่าจะอยู่ไกลขนาดนี้นะ
หรือว่า
เขา
เอาออกไปเพื่อเอาไปอัปเดตไง
ก็ไปเราอาจจะหาไม่เจอจริงๆ <laughs> เราอาจจะแค่หาไม่เจอเฉยๆนะ
แต่เราวิ่งมารอบขนาดนี้แล้วมันต้องเจอสักอันสิเอ็นเจ
ปกติมันมีเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่แล้วปกตินี่หาเจอง่ายๆเลยนะ
โอ้ยเป็นไปไม่ได้ทำไมอ่ะสงสัยต้องกินน้ำมันโซเบล่า
ไม่น่าดีน้ำมันโอเมก้าเอ็นเจ
นี่ตอนนี้ฉันมาบุกแคมป์เจ้าพวก cultist อยู่เพราะว่าฉันเห็นกล่องตรอง
เอาแหละเอ็นเจฉันว่าเราคงต้องล้มเลิกการตามหาถ้ำแล้วแหละมันน่าจะไม่มีวันนี้นะ
เราคงหามันไม่เจอจริงๆอ่ะเพราะว่าเผื่อเขาอาจจะแบบอย่างที่นายพูดก็ได้เอาถ้ำออกไปอัปเดตนะสิ
เอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันว่าถ้ำไหนนะครับทุกคน
ใช่แล้วถ้ำที่ปกติมันจะมีฐานเยอะๆนะ
เอาแหละนี่ฉันอยู่ที่บ้านที่เราจะมาเอาชีวิตรอดแล้วเอ็นเจเธออยู่ไหน
เย้ฉันอยู่นี่อยู่ใกล้ๆเลยนี่
มาเร็ว
โอ้ยทำไมโอ้นี่แบบว่าแปลงผักอัปเกรดด้วยนะเนี่ย
ใช่แล้วดูเท่มากเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วนะสิ
เจ๋งแจ๋วเอาล่ะเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าเอ็นเจชิวๆ
นี่ฉันขอจองตรงนี้
ฉันขอจองห้องนี้เลยในห้องนี้มีเตียงนอน
เฮ้ย
มีพัดลมด้วยนะเอ็นเจเห็นป่ะ
โอ้ยไหนดูสิ
นี่เดี๋ยววางพัดลมดีๆอ่ะ เฮ้ยพัดลมหาย
พัดลมในจมตู้ไปแล้วชิกกี้เรียบร้อย
เอาใหม่วางใหม่นี่พัดลมของฉันเป่าหัวเลยชิวๆอ่ะนะผ่านคืนแรกไปได้ด้วยความง่ายดายเอ็นเจ
โอเคโอ้โหอย่างนี้ก็ easy เลยนี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะเนี่ย
ใช่
นี่ข้างหน้าบ้านก็มีแปลงผักโอ้โหสุดแสนจะแบบว่าชีวิตสุขสบาย
สุขสบายสุดๆเลยเดี๋ยวรอดูคืนพรุ่งนี้เราจะรอดไหม
ไปนั่งริมระเบียงเท่
เท่เกินโอเคแล้วตอนกลางคืนก็มาถึงแล้วมาดูกันสิว่าคืนนี้จะเป็นยังไงขอเข้าบ้านก่อนละกัน
เข้ามาแล้วเหรอคุณลูกค้านี่ฉันเตรียมอะไรไว้ให้นายรู้เปล่า
อะไรอ่ะ
นี่เนื้อย่างจำนวนมหาศาล
ว้าวโอ้โหใช้ชีวิตแบบสุขสบายเลยแบบนี้
ใช่แล้วถ้าหิวเมื่อไหร่ก็กินเลยนะ
พรุ่งนี้ผักที่ฉันปลูกไว้ก็น่าจะขึ้นแล้วล่ะนะเอเจใช้ชีวิตแบบสมถะสุดๆไปเลยโอ้โห
ใช่แล้ว
ดูวิวจากห้องนอนได้ด้วยนะนี่เห็นไหมวิวหน้าต่าง
เจ๋งแจ๋วนะอยู่ในห้องเหรอ
ใช่แล้วฉันอยู่ในห้องนอนนะ
พอดีว่าฉันจนนะฉันอยู่บนเตาผิง
อยู่บนเตาผิงอะไรของเธอหมายความว่าไงเตา เฮ้ยโอ้โหขึ้นไปทำอะไรอะเอ็นเจ
ที่อยู่ฉันเอง
ห้องใต้หลัง
เฮ้ย
อะไรอะเฮ้ยโอ้โหมันมีตัวอะไรสะกิดนี่โอ้โห
โอ้ยคุณลูกค้าชอบกินแบบแรๆก็ไม่บอก
เฮ้ยก็สบายใจเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย
โอ้ยชิกกี้
โอ้โห นี่เราเลี้ยงไก่ไว้ไข่ใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ย
โอ้โหเข้ามาใกล้ชิดมากเลยใช่แล้วล่ะไก่ไข่ฉันเองโอ้โหตัวนี้นี่แพงนะเนี่ยกว่าจะซื้อมาได้เนี่ย
แต่ก็ชิวๆเนาะ NJ โอ้โหจริงๆแล้วบ้านเนี่ยปลอดภัยสุดๆไปเลยนะ NJ มีสถานที่ที่แบบว่าเอาไว้ยืนแล้วแบบหมากัดไม่ถึงก็มีเยอะเลยนะ
ใช่แล้วบอกเลยมันสบายมาก
ยกตัวอย่างเช่นบนตู้ที่ฉันอยู่หรือไม่ก็บนเตาผิงที่เธออยู่เนี่ยชิวๆเลยอ่ะ โอเคย่างเนื้อกินไปเลย NJ ชิวๆ
ไม่ได้เนื้อย่างแล้ว
นี่เรียบร้อย
สุขสบาย
แล้วถ้าฉันไปนอนอยู่ในห้องนอนฉันจะปลอดภัยไหม
น่าจะปลอดภัยอยู่นะชิกกี้เพราะว่าห้องนอนก็น่าจะปลอดภัยอยู่
มันแคบใช่ไหมหมาก็จะไม่เกิด
ใช่แล้ว
โอ้ยโอ้โหเช้าแล้วโอ้
easy มากเลยเป็นการใช้ชีวิตที่แบบ easy จริงๆ
easy จริงนี่โอ้โหเป็นไงแปลงผักมีเค้กเกิดด้วยเอ้าเฮ้ยโอ้โหไม่แบ่ง
ไม่แบ่งเลยจังหวะนี้คำเดียว
นี่โอ้โหแปลงผักที่แบบว่าคูณ3แล้วครับคูณ3แปลงผัก
คุ้มมากบอกเลย
ขึ้นรอบเดียวนี่กินได้กี่วันเลยเนี่ยโอ้โห
หลายเลยชิกกี้
นี่แค่3แปลงแล้วเนี่ย NJ
สุดยอด
โอเคก็เป็นอันจบนะครับบ้านเนี่ยจริงๆเราก็พอจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันน่าจะปลอดภัยนะ
ใช่แล้วเพราะว่าแบบว่ามันเนาะเรา full option ขนาดนี้
มีที่ยืนที่อะไรที่แบบว่าถ้าสมมติมันมีโดนอะไรไล่จริงๆก็ขึ้นตู้จบ
ใช่แล้วไม่ยากเลยแถมเหมือนบ้านเนี้ยเจ้ากวางจะเข้ามาไม่ได้ด้วยนะ
ใช่แล้วแหละสุดยอดเอาแหละถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับน้องๆทุกคนไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เวลาเดิม 4:15
วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ครับ